นี่คือแผงวงจรตัวอย่างการเดินสายตู้ Consumer Unit Main RCBO ดินไทยที่เป็นมาตรฐานการติดตั้งปัจจุบันอยู่นะครับ โดยสายลายที่มาจากมิเตอร์นะครับก็จะต่อสายเข้าที่ขั้ว L ทางด้านไฟเข้าของ Main RCBO ครับ ส่วนสาย neutral ที่มาจากมิเตอร์นะครับก็จะเดินสายมายัง ground bar ก่อน แล้วจึงเดินสาย neutral ต่อมายังขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของ RCBO ครับ และที่ ground bar เราก็จะต่อสายต่อหลักดินไปยังแท่งหลักดินครับถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้สาย neutral ของการไฟฟ้าเกิดหลุดหรือขาด เราจะมาลองทดสอบดูครับว่า หากเกิดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว เบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO ที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI ยังจะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทอีตั้นอิเล็กทริกประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้สาย main neutral ของการไฟฟ้าเกิดหลุดหรือขาด ก็เปรียบเสมือนสาย neutral เส้นนี้ที่มาจากมิเตอร์ไฟฟ้าขาดไปด้วยครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าหลอดไฟยังสว่างอยู่ เพราะว่าที่ ground bar เราต่ออยู่กับสายต่อหลักดินครับทำให้แรงดันไฟฟ้าภายในบ้านเรายังมีแรงดันไฟฟ้าที่คงที่ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับความต้านทานของดินจากการทำระบบหลักดินครับ และนี่นะครับคือข้อดีของการต่อสาย neutral ลงดิน ตามระเบียบของการไฟฟ้าครับ เรากลับมาต่อที่เรื่อง VI กันต่อนะครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ต่อลงดินไว้ เปรียบเสมือนคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้น แล้วเกิดไปสัมผัสกับตัวนำของเส้นที่มีไฟ เราจะมาลองทดสอบดูครับว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI นั้น จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองเพื่อนๆจะเห็นว่ากรณีที่สาย main neutral ของการไฟฟ้าขาดนะครับ หากเกิดกระแสไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่ว เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI นั้น ยังสามารถตัดวงจรได้อยู่แม้สาย neutral ของการไฟฟ้าเกิดหลุดหรือขาดครับ แล้วถ้าสาย main neutral ของการไฟฟ้าไม่ได้ขาด แต่สมมุติว่าถ้าสาย neutral จาก ground bar ที่มาขั้ว N ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์เกิดหลุดหรือขาด กรณีนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหลอดไฟจะไม่สว่างนะครับ เพราะว่าจะไม่ครบวงจรครับ ถ้าเราใช้ไขควง test ไฟเช็คดูที่สายลายก็จะมีไฟ neutral bar ก็จะมีไฟ และที่ปลายสายตรงจุดนี้นะครับก็จะมีไฟไปด้วยครับ แล้วถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ต่อลงดินไว้เปรียบเสมือนคนที่ยืนถอดรองเท้าอยู่บนพื้น แล้วเกิดไปสัมผัสกับตัวนำสายเส้นที่มีไฟ เราจะมาลองทดสอบดูครับว่าเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI จะตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ จากการทดลองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI ยังสามารถตัดวงจรได้อยู่แม้สาย neutral ทางด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์นั้นจะหลุดหรือขาดครับ และนี่นะครับคือคุณสมบัติเด่นของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว RCBO และ RCCB ที่ใช้หลักการทำงานแบบ VI ของ Eaton ผมจะลงช่องทางการสั่งสินค้านะครับให้ที่ช่องคอมเมนต์ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .